เซอร์ไพรส์ดาราสาวชื่อดังถูกขอแต่งงานสุดโรแมนติกริมชายหาด อีกหนึ่งนักแสดงสาวชื่อดังมากความสามารถ อย่างฝ้ายนิชานันท์ ฟั่นแก้ว ซึ่งเธอโลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานโดดเด่น จนมีแฟนคลับหลงรักและติดตามจำนวนมาก นอกจากนี้เราก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้ที่ Instagram F A A I N I C H A N U N อย่างล่าสุดพบว่าสาวฝ้ายได้โพสต์ภาพที่ถูกแฟนหนุ่มเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานริมชายหาด โดยระบุข้อความว่า and I said yes love you นะคะ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง แห่เข้ามาแสดงความยินดีจำนวนมาก ทางทีมงานขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ว่าที่เจ้าสาวคนสวย